True Young Producer Award โดยทรูปลูกปัญญาในหัวข้อยั้งก่อนคลิกคลิกเมื่อชัวร์
สวัสดีครับ ใครครับ
จากเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับ
ครับ
ขณะนี้บัญชีของคุณเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
มันมีความผิดและติดคดีความ
เอาเฮ้ย เอาแล้วไปทำตอนไหน วันๆผมก็แค่นอนไหล ว่างๆผมก็นั่งดึงไฟ แล้วทำไมอยู่ๆผมก็ถูกสงสัย
เมื่อวานตอนบ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเข้ามา
ครับ
มีบัญชีหน้าม้าได้ทำการปลอมแปลงบิดเบือนเอกสารเพื่อทำการตบตา
จริงปะ
จริงครับ
แน่ปะ
แน่ครับ
โม้ปะ
โม้ครับ
ชัดเลย
เดี๋ยว
โป๊ะ
ไม่ใช่
แตก
วันนี้มันเป็นไรจะโทรไปกี่สายหน้าไหนก็ไม่รับ
จริงดิ
จับใครก็ไม่ได้รู้ทันไปสมุดเหตุการณ์โคตรสลด โอ้ย เซ็งเซ็งเตอร์
คอเซ็งเตอร์ คอเซ็งเตอร์
คอเซ็นเตอร์
คอเซ็งเตอร์คอเซ็งเตอร์